บองตรงอยากโดนด่าฟันว่ะ
ก็เชิญ นะเรายังลอยกันอยู่เรื่อยๆ
รอดวะเฮ้ยรอดวะ สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับกับ enjoy jeffy นะครับวันนี้วันลอยกระทงครับผม เรามาอยู่กันที่วัดสนามชัยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปงานลอยกระทงดูซิว่า ปีนี้เนี่ยจะสุดแค่ไหนนะผมและนี่ผมมากับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ เอ็น แอล เอส Sing Sad นะครับผมอยู่กับผมนะครับ ชื่อนัทนะครับผมก็วันนี้มาในแนวผู้หญิงนะ
สวัสดีครับผมเบสนะครับมาจากช่อง บี เอส Sing Sad นะครับผมฝากกดติดตามก็ได้ผมวันนี้มารับหน้าที่เป็นตากล้องให้นะครับผม ขอบคุณครับ
และทีมงาน
สวัสดีครับ ผมเจฟนะครับ ขอถอนตัวได้ไหม
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ งานลอยกระทงที่วัดสนามชัยกันแล้วนะครับผมหน่วยกู้ภัยเต็มพื้นที่ครับดูแลความปลอดภัยสุดยอดมากรถติดนิดเดียววิ่งเข้าประชิดรถเลย เดี๋ยวเรากำลังจะเข้ามาในงานแล้วครับผมของกินอย่างเยอะครับปีนี้ ครับผมตอนนี้ก็เราอยู่ในงานวัดสนามชัยงานลอยกระทงปีนี้แล้วนะครับผมที่วัดเนี่ยเขามี พี่ไข่ด้วยนะครับเรียกกันว่าไอ้ไข่นะครับผมมาไหว้บูชากันได้เลยนะครับผมวัดสนามชัยนะครับ นี่ก็รอต่อคิวเตรียมจะลอยกระทงปีนี้กันนะผม สองหกหกสี่ใช่ป่าวะทุกปีวะ
ห้าหกสี่
อ้าวสองห้าหกสี่ไปโลกอนาคตแล้วกู อ้าว เดี๋ยวถึงตาแล้วนะครับ
อะไรครับไม่ต้องโดดลงไปนะครับ
โอ้ย
เอาไปจันไร เอาไปหมดเอาไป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 ไป
การแสดงของศิลปะ
นะครับ
ของโบราณนะครับได้จบไปแล้วที่วัดสนามชัยนะครับผมอยากเจอพวกเขาเนี่ยเจอได้ที่เสาร์อาทิตย์ที่ตลาดน้ำอยุธยานะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับ
สนามชัย
นะครับการแสดงเรียบร้อยบองตรงอยากโดนด่าฟันว่ะ
เรายังลอยกันอยู่เรื่อยๆยังอยู่กันเยอะ
รอดวะเฮ้ยรอดวะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับช่อง Enjoy Jeffy แล้วก็น้องๆที่อยู่ในช่องผมด้วยนะครับผม